พยากรณ์อากาศ 15 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 25 มกราคม ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2569 ในวันที่ 25 มกราคม ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง แต่เป็นส่วนน้อยของภาค เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลาง คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามัน คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ไม่ได้มีคำเตือนให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะ ส่วนช่วงวันที่ 26 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า สลับกับอุณหภูมิต่ำลงในบางวัน แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลงและแรงขึ้นในบางวัน สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากนั้นวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอีก อุณหภูมิสูงขึ้นอีก คลื่นและลมเบาลง อากาศร้อนขึ้น แต่ยังไม่สิ้นเดือนฤดูหนาว ยังมีมวลอากาศเย็นที่จะลงมาอีกในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลอง ประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ